สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มาแล้วจ้า วันนี้รีบร้อน เดี๋ยว เขาจะให้มาเลี้ยงหลานเนี่ยพี่ตู่ทำง่ายๆวันนี้พี่ตู่ผัดหมี่ ผัดหมี่โบราณน่ะไม่ ใส่แต่ไข่ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ตู่ทำยังไงแต่พี่ตู่ก็เสร็จแล้วเนี่ยหมี่อ่ะ เห็นไหม นี่ ตอนทำไม่ได้ไม่ได้ให้ดูหรอกรีบ แต่แต่ก็มีสูตรโบราณ ที่ผัดผัดหมี่จะไม่ให้มัน ขาดอ่ะเนี่ย นะ มา ตู่ทำหลายอย่างวันเนี้ย ยุ่ง หลายอย่างก็ผัดหมี่นี่แหละแต่ ทำอย่างอื่น <laughs> หลายอย่าง ตู่ก็ เดี๋ยว ผัดหมี่โบราณก็ ไม่ใช้กระเทียมนะหอมหัวแดง สี่ห้าหัว แต่ว่าถ้าหัวใหญ่ๆก็พี่ตู่ใส่ สามหัว ใส่สามหัวแล้วก็ เอามาเจียวให้มันกรอบให้มันหอม ใส่หอมก็เนี่ย เอามาเดี๋ยว คุณนึก หัวสมองยุ่ง ก็มันจะมีสามรสมีโบราณนะ จะมี เอ่อ รสเอ่อเปรี้ยวหวานเค็ม เปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็ ที่หวานไอ้ที่เปรี้ยวนะก็คือต้องใส่ นี่อะไรล่ะ หัวน้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล เราต้องเจียวเจียวหอมให้ให้เหลืองก่อน พอเหลืองเสร็จเอาน้ำใส่ นะจ๊ะแล้วก็หมี่ หมี่เนี่ยต้องแช่น้ำร้อนไว้สักห้านาที เพราะเราผัดแล้วมันจะได้ไม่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 ขาดไม่อะไรไงเพื่อนๆ ทีนี้พอมันสุกแล้วก็ ไม่พอเส้นมันนิ่มแล้วก็ โอ๊ยบอกอะไรไม่ถูกพอเส้นมันนิ่ม แล้วก็เทน้ำออกจ้ะใส่กระชอนให้มันน้ำสะเด็ด แล้วเราก็ เตรียมเครื่องเอมีเสร็จแล้วอะไรแล้วมีหอมเจียวมี มีเอ่อซีอิ๊วสีดำ แล้วแต่ตามใจชอบแต่พี่ตู่ก็โอเคไม่ก็ไม่ดำเท่าไหร่กำลังพอดี นะจ๊ะ มา มาดูกัน เดี๋ยวพี่ตู่สาธิตไปเรื่อยๆ ไม่ มันยุ่ง ตู่ก็จะทานง่ายๆในวันนี้ เนี่ย มีพี่ตู่ก็เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหม มาเส้นกำลังพอดี เนี่ย น่าทานไหม ไม่ ไม่ ไม่ใส่เนื้อหมู ไม่ใส่อะไร แต่เราไข่ใส่ไข่จ้ะ แล้วก็อย่าลืมหอม ต้นหอมซอยนะจ๊ะ ใครว่าผัดหมี่ง่ายๆ บางคนเขาก็ผัดหมี่แบบ แบบเออเละนะ แต่สูตรพี่ตู่ที่พี่ตู่บอกนั่นแหละ แช่น้ำร้อนไว้ นี่แล้วมีถั่วงอก มีเสร็จแล้วก็ ถั่วงอกลงไป นี่พี่ตู่จะขยักนะทานดิบๆ ตู่ก็ทานด้วยวันนี้ จ๊ะ แซ่บแซ่บเนี่ย มีคนจนจ้ะ สมัยก่อนนี้ ไปทานที่วัดตลอดอ่ะ คนรวยเขาไม่ทานกันเนี่ย พี่ตู่ก็ได้กลับเอามาบ้านเนาะ เอามานั่งทาน นี่ เขาทิ้งกันไว้ โอ้ย หลวงพ่อก็โยม เอาไปทานที่บ้านนะมีอ่ะ คนรวยๆเขาไม่ทานหรอกว่างี้ <laughs> พี่ตู่ก็ชอบดิ <laughs> ไม่ชอบมันก็ต้องชอบเนาะ เพราะว่าของดีๆเขาเอาไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> นี่ใส่ถั่วงอกลงไป หอมซอย หอมซอยแบบใหญ่ๆนะ อย่าไปซอยยิบยิบ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วเนี่ย เนี่ยถั่วงอก ของอร่อย จ้ะ สีสัน และอร่อยด้วย มี มีอ่ะมันค่อยจะขาดเพื่อนๆ เห็นไหม ก็ใช้ไอ้พวกนี้หนีบเอาเนี่ย น่าทานไหม ผัดหมี่จ้ะ อ๋อลืมไป แล้วก็ อย่าลืมไข่จ้ะ ไข่เราต้องเอามาทอดต่างหาก สามสี่ใบ แล้วก็มาหั่นยาวๆ เนี่ย นะ หั่นยาวๆ ใส่น้ำปลานิดนึง ตีเป็นข้าวให้มันเป็นไข่ฟู เห็นไหม เราก็เอามาใส่หมี่ เพื่อนๆจ๋า เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย ใช้มือเลย ปาด รีบ เพราะเดี๋ยวเขาจะมาไง เนี่ย เห็นไหม ไข่ใส่ไปเลย ถั่วงอกไม่ต้องให้มันเกินนั่นหรอก มันเดี๋ยวมันก็ โดนร้อนค่ะ มันก็ยุบแล้วถั่วงอก นะจ๊ะ นี่ ผัดหมี่จ้า ผัดหมี่โบราณโบราณ ใส่ไข่ ใส่ไข่ ใส่ไข่ซอยๆนั่นแหละ เป็นหั่นๆนั่นแหละ ก็ผิวก็จะเรียกอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย เอาไข่มาใส่ทีหลังจ้ะ ทีนี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ฝีมือทำหมี่ ให้ลูกสาวเขาชอบ เขาจะไม่ เขาชอบทานใส่ไข่ไง เขาจะไม่ เห็นไหม นี่ ผัดหมี่นะจ๊ะ ยังไงก็ต้องทำให้ลูกเนาะ แต่พี่ตู่จะ จะแปลงเอา ว่าพี่ตู่จะทำยังไง มาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่ไปเจียมก่อนจ้ะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับหมี่อ่ะ เราก็เปลี่ยนแปลงได้ เอมีอย่างนี้เด็กๆก็ชอบ ฝรั่งเขาก็ชอบ ถ้าเราอยากทานรสจัดๆนี่ ใส่พริกป่นลงไปเลยเพื่อนๆ นี่มีหอมแอมอยู่นี่ ใครชอบหวานหน่อยก็ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนี่ เห็นไหม นี่ เราแปลงได้ แล้วก็ถั่วงอกดิบ เพื่อนจ๋า นี่ พี่ตู่แปลงไปอย่างนี้แหละเพราะมันจะได้แซ่บแซ่บเผ็ดหน่อยๆหวานนิดนิด นี่ ตู่ทำไงรู้ไหม ลวกลูกชิ้นเด้งไว้นี่ สำหรับ เราเอง สามสี่ลูก เหมือนก๋วยเตี๋ยวไปเลยก๋วยเตี๋ยวแห้ง <laughs> แค่นี้ก็แซ่บแล้วสำหรับของเรา เด็กๆก็ทาน แบบไม่ใส่พริกไม่ไม่แอมอะไรนี่ น่าทานไหม ผัดหมี่โบราณจ้ะ นี่ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่แช่ไว้นะมันจะเละเลยเห็นไหมนี่มันขนาดนี้ยังสั้นเลยเห็นไหมเนี่ย แต่มันไม่เละจ้ะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวติดติดติด แล้วพี่ตู่ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะจ๊ะผัดหมี่นะจ๊ะ ผัดหมี่คนจนจ้ะ สมัยเด็กๆพี่ตู่นี่ทานใกล้จะเป็นหมี่เลยอะ เพราะทุกวันพระไปเขา หลวงพ่อจะเรียก ให้เอาหมี่กลับบ้าน นี่พี่ตู่โตแล้วเนาะพี่ตู่ก็มาผัดหมี่ของชอบเหมือนกันแหละเราก็มาทำแบบก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นเด้งมีถั่วงอกนะจ๊ะ แล้วก็มีพริกป่นมีน้ำตาลจ้ะ แล้วก็ ผักแอมจ้า มาทานด้วยกันนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มีผัดหมี่จ้า บ๊ายบาย